เส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ใครวิ่งเร็วกว่าใคร แต่คือใครวิ่งถึงเป้าหมายของตัวเองได้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกายความคิด พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้ใช้เวลาทบทวนตัวเอง และมองโลกในมุมที่ลึกขึ้นอีกนิดหนึ่ง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาพูดถึงเรื่องหนึ่ง ที่หลายคนอาจเคยรู้สึกเหมือนกัน นั่นคือ คนฉลาดบางครั้งกลับดูแปลกแยก ไม่เข้ากับใคร และหลาย ๆ พฤติกรรมของพวกเขากลับถูกเข้าใจผิดอยู่บ่อยครั้ง เรามักได้ยินคำว่าเขาฉลาดนะ แต่ดูหยิ่ง หรือเก่งมาก แต่เข้าถึงยาก แต่ความจริงคือ บางทีนิสัยของคนฉลาดนั้นไม่ได้เย็นชา พวกเขาแค่คิดลึกกว่าที่คนทั่วไปมองเห็นเท่านั้นเอง วันนี้เรามาดูกันครับว่า นิสัยของคนฉลาดที่ไม่ค่อยมีคนเข้าใจมีอะไรบ้าง และถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้น มันอาจเปลี่ยนวิธีที่เรามองคนรอบตัว รวมถึงมองตัวเราเองด้วยเช่นกัน หนึ่ง คนฉลาดไม่รีบพูด เพราะเขาใช้เวลาคิดก่อนเสมอ หลายครั้งคุณอาจเห็นคนฉลาดนั่งเงียบในวงสนทนา ไม่พูดแทรก ไม่ออกความคิดเห็นทันที จนบางคนมองว่าเขาไม่กล้าหรือไม่สนใจ แต่ความจริงคือ เขากำลังคิดอยู่ครับ คนฉลาดส่วนใหญ่จะไม่รีบตอบ เพราะเขาอยากแน่ใจว่าคำพูดที่ออกไป มีน้ำหนัก ไม่ใช่แค่พูดเพื่อให้ดูมีส่วนร่วม เขารู้ว่าคำพูดแต่ละคำสามารถเปลี่ยนทิศทางของบทสนทนาได้เลย ดังนั้นก่อนพูด เขาจึงคิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา คนฉลาดไม่ได้เงียบ เพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่เงียบ เพราะรู้ว่าคำพูดทุกคำมีราคา สอง คนฉลาดชอบอยู่คนเดียว และไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบคน นี่เป็นอีกนิสัยที่มักถูกเข้าใจผิดมากที่สุด หลายคนมองว่าการอยู่คนเดียวคือความเหงา แต่สำหรับคนฉลาด ความเงียบคือพลัง เขาใช้เวลาลำพังในการคิด วิเคราะห์ วางแผน เขารู้ว่าความคิดที่ดีมักเกิดในช่วงที่ใจนิ่ง ไม่ใช่ตอนที่เสียงรอบตัวดังเกินไป ดังนั้นเวลาคนฉลาดเลือกอยู่เงียบๆ ไม่ได้หมายความว่าเขาเกลียดคนนะครับ แต่เขากำลังชาร์จพลังทางความคิด เพื่อกลับมาเชื่อมต่อกับโลกได้ดีขึ้นต่างหาก สาม คนฉลาดตั้งคำถามกับทุกอย่าง แม้แต่สิ่งที่ทุกคนเชื่อ นี่คือจุดที่ทำให้คนฉลาดดูขวางโลกในสายตาบางคน เพราะเขาไม่ยอมรับทุกอย่างเพียงเพราะคนอื่นบอกว่าใช่ เขามักถามว่าทำไม และถ้าทำอีกแบบได้ไหม นั่นไม่ได้แปลว่าเขาเถียงนะครับ แต่มันคือกระบวนการตรวจสอบความจริง เพราะคนฉลาดรู้ว่า สิ่งที่ทุกคนเชื่อไม่จำเป็นต้องถูกเสมอไป ในขณะที่คนส่วนใหญ่พยายามตามกระแส คนฉลาดกลับมองหาเหตุผลที่แท้จริง เขาไม่กลัวที่จะต่าง เพราะรู้ว่าความเข้าใจจริง ๆ ไม่ได้เกิดจากการตาม แต่มาจากการกล้าคิดเอง ห้า คนฉลาดเลือกคบคนอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่เพราะเขาเลือกชนชั้น แต่เพราะเขาเข้าใจดีว่า สภาพแวดล้อมคือพลังที่ส่งผลต่อชีวิตโดยตรง เขาจะไม่คบเพียงเพราะสนุก แต่เลือกอยู่กับคนที่ทำให้เขาคิดดีขึ้น เติบโตขึ้น และเห็นมุมใหม่ของชีวิต คนฉลาดรู้ว่า พลังทางอารมณ์ของคนรอบข้างสามารถทำให้เราดีขึ้นหรือแย่ลงได้ ดังนั้นเขาจึงระวังที่จะรักษาพลังของตัวเองเอาไว้ให้ดี
หก คนฉลาดกล้ารับผิดชอบต่อความผิดพลาด ในขณะที่หลายคนพยายามหาคนผิด คนฉลาดจะเริ่มจากตัวเองก่อนเสมอ เขาไม่เสียเวลาโทษโชคชะตาหรือปัดความผิดให้ใคร แต่จะมองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง เพราะในความเข้าใจของเขา ทุกความล้มเหลวคือครู และทุกความผิดพลาดคือโอกาสในการพัฒนา นั่นทำให้เขาเติบโตเร็วกว่าใคร เพราะไม่กลัวที่จะเจ็บ และไม่กลัวที่จะเริ่มใหม่ เจ็ด คนฉลาดมักไม่คาดหวังการยอมรับจากใคร นี่คือจุดที่ทำให้หลายคนไม่เข้าใจคนฉลาด ในขณะที่คนส่วนใหญ่ทำอะไรเพราะอยากให้คนชอบ คนฉลาดกลับทำเพราะมันถูกต้อง ไม่ใช่เพราะมันถูกใจใคร เขาไม่จำเป็นต้องอวดว่าเก่ง เพราะรู้ว่าคนที่เข้าใจจริงไม่ต้องอธิบายเยอะ และที่สำคัญที่สุด เขารู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้คำชมจากคนอื่น แต่คือการรู้ตัวเองว่าได้ทำดีที่สุดแล้ว แปด คนฉลาดมักไม่แข่งขันกับใคร นอกจากตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ คนฉลาดรู้ว่าการแข่งกับคนอื่นไม่มีวันจบ เขาเลือกที่จะวัดจากเมื่อวานของตัวเอง แทนที่จะวัดจากความสำเร็จของคนอื่น เพราะเขาเข้าใจดีว่าเส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ใครวิ่งเร็วกว่าใคร แต่คือใครวิ่งถึงเป้าหมายของตัวเองได้จริง เก้า คนฉลาดมีอารมณ์อ่อนไหวกว่าที่คิด คนฉลาดมักคิดลึก และเมื่อคิดลึกก็รู้สึกมาก เขารับรู้ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในน้ำเสียงหรือสายตาของคนอื่นได้ และบางครั้งสิ่งนั้นก็ทำให้เขาเหนื่อย เขาอาจจะไม่พูด แต่เขารู้สึกทุกอย่าง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดหลายคนถึงดูเงียบ ซึมหรืออยู่ในโลกของตัวเอง เพราะสมองของเขาไม่เคยหยุดคิด และหัวใจของเขาไม่เคยหยุดรู้สึก สิบ คนฉลาดเข้าใจว่าความสุขไม่ต้องใหญ่โต เมื่อคนส่วนใหญ่ยังวิ่งหาความสำเร็จ คนฉลาดจะเริ่มมองหาความสงบ เขาเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้มีไว้พิสูจน์อะไร แต่มันมีไว้เพื่อใช้ให้คุ้มค่ากับความเป็นเรา เขาอาจมีชีวิตเรียบง่าย กินข้าวร้านเดิม ดื่มกาแฟแก้วเดิม แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความสบายใจ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าไม่ใช่จำนวนของรางวัล แต่คือความหมายของแต่ละวัน
สิบเอ็ด คนฉลาดมักถูกเข้าใจผิดว่า เย็นชา ในความเป็นจริง เขาไม่ได้เย็นชาเลยครับ เขาแค่เลือกใช้พลังอารมณ์อย่างประหยัด เขาไม่โกรธโดยไม่จำเป็น ไม่เถียงเรื่องไร้สาระ และไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่ฟัง เพราะเขารู้ว่า เวลาและพลังใจคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชีวิต ดังนั้นคนฉลาดจึงดูนิ่ง แต่ในความนิ่งนั้นเต็มไปด้วยสติ และความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ สิบสอง คนฉลาดมักไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เขารู้ว่าชีวิตคือการเคลื่อนไหว และทุกอย่างย่อมมีวันเปลี่ยน เขาไม่เสียเวลายึดติด แต่เลือกปรับตัว ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัว แต่เพราะเขารู้ว่าการไม่เปลี่ยนคือการถอยหลัง ดังนั้นในยามที่โลกหมุนเร็ว คนฉลาดมักเป็นคนที่ยังคงยืนอยู่ได้ เพราะเขาเรียนรู้ที่จะโค้งงอได้โดยไม่หัก สิบสาม คนฉลาดไม่อวด เพราะเข้าใจคุณค่าของความนิ่ง ในโลกที่ทุกคนอยากถูกมองเห็น คนฉลาดกลับรู้ว่าสิ่งมีค่าบางอย่างไม่ต้องแสดงออก เขาไม่จำเป็นต้องโชว์ เพราะสิ่งที่เขาทำพูดแทนตัวเองอยู่แล้ว เขาเข้าใจว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ใช่เสียงดัง แต่คือผลลัพธ์ที่พูดได้เอง
สิบสี่ คนฉลาดรู้ว่าความฉลาดแท้จริงคือการใช้หัวใจ สุดท้ายนี้ สิ่งที่ทำให้คนฉลาดแตกต่างจากคนทั่วไป ไม่ใช่ความรู้เยอะ ไม่ใช่ความคิดเร็ว แต่คือเขาเข้าใจชีวิต เขารู้ว่าความฉลาดที่ไม่มีหัวใจจะกลายเป็นความเย็นชา แต่ความฉลาดที่มีความเมตตาจะกลายเป็นพลังเปลี่ยนโลกได้ คนฉลาดที่แท้จริงจึงไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่ฟังได้ลึกที่สุด และเข้าใจมนุษย์ได้มากที่สุด ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และรู้สึกว่าตัวเองมีบางนิสัยที่คนไม่เข้าใจ ขอให้รู้ไว้เถอะครับว่า บางครั้งการถูกเข้าใจผิด คือสัญญาณว่า คุณกำลังเดินเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร อย่าเปลี่ยนตัวเองเพียงเพื่อให้ใครชอบ เพราะคนที่เข้าใจคุณจริง ๆ จะมองเห็นคุณโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย สุดท้ายแล้ว คนฉลาดไม่ได้อยากเหนือกว่าใคร เขาแค่อยากเข้าใจชีวิตให้มากพอ ที่จะใช้มันอย่างไม่เสียเปล่า เพราะบางครั้งการเข้าใจคนอื่น เริ่มจากการเข้าใจตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่จะจุดประกายความคิด ให้หัวใจคุณเติบโตขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ สวัสดีครับ